สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่เอวาจะมาสอนถ่ายรูปกับแก้วกาแฟยามเช้าของเราให้ปังๆกันค่ะ ซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโฆษณาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าควันกาแฟของเขาเนี่ยอลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยข้างในนั้นนะคะอาจจะไม่มีกาแฟก็ได้นะคะแต่ว่าเพื่อภาพที่สวยงามนะคะก็จะต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างนะคะในการที่จะทำให้ควันนั้นออกมาสวยในงาน ad นั่นเองค่ะแต่ว่าจะทำอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มด้วยกันเลยค่ะไป โดยแก้วกาแฟที่เราจะใช้นะคะต้องเป็นแก้วทึบนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เห็นว่าข้างในนั้นมีอะไรที่เราใส่ลงไปบ้างจริงๆพี่วามีแก้วใสด้วยค่ะแต่ว่าแก้วใสมันก็มองเห็นนะคะก็เลยใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้มสำลีลงไปค่ะบอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยฉันไม่ได้คิดเองนะแต่ว่าเพื่อนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเป็นคนที่แนะนำนะคะซึ่งเขาบอกว่าให้ใช้ ทิชชู่ใส่น้ำแล้วก็ไปอุ่นในไมโครเวฟก็ได้แต่ว่าพี่เอวาบอกว่าพี่เอวาไม่มีไมโครเวฟมีวิธีอื่นไหมเขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาไปต้มน้ำก็ได้แล้วก็คือทิชชู่พี่ก็ไม่มีไงพี่ก็เลยใช้สำลีแทนแล้วปรากฏว่ามันก็ได้ผลดีมากๆเลยแต่ว่าทุกคนไอ้ควันเนี่ยมันมีเวลาจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต้มน้ำแล้วเนี่ยนะคะเราจะต้องรีบถ่ายค่ะดังนั้นกล้องหรืออะไรต่างๆเราควรจะเซตรอเอาไว้แล้วพอถึงเวลาเราจะได้ถ่ายเลยนะคะพี่เอวาก็เซตกล้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะเอาเฟรมนี้เลยนะคะ นี่จะออกมารอดไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้พี่เอวาก็เซตมือถือนะคะต่อเข้ากับกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะสามารถกดชัตเตอร์จากมือถือได้เลยแต่ตอนนี้นะคะไปดูก่อนว่าน้ำร้อนเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะซึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำสำลีที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะใส่ลงไปเพื่อนำไปต้มค่ะ เอาให้ร้อนให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตักสำลีแล้วก็น้ำส่วนหนึ่งเข้าไปในนี้ค่ะตอนนี้น่าจะได้แล้วนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้ควันเริ่มออกแล้วควันเริ่มออกมาแล้ว นี่ได้ควันแล้วค่ะทุกคนเห็นควันไหมไปรีบไปถ่ายรูปกันก่อนที่ควันจะหมดค่ะโอ้ลืมปิดแก๊สเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะคะควันหมดรีบไปแล้วทุกคนรีบไปแล้ว คนดูเหมือนแสงมันจะจ้าเกินไปแล้วมันไม่เห็นควันน่ะเดี๋ยวลองดูนะคะอ่ะลองดูมา ทุกคนคะดูเหมือนว่า จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าเราไม่เห็นควันเลยนะคะไม่เห็นควันไม่เท่าไหร่นะคะแบตก็จะหมดตรงนี้อะไรเนี่ยแบตก็จะหมดแล้วยังไม่พอนะคะยังไม่พออ่ะเสื้อพุงเป็นชั้นเลยนะคะก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยากเหมือนกันเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เอาใหม่นะคะอย่าไปยอมไม่มีควันสักรูปเลยเหรอ ไม่มีควันขึ้นมาเลยทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว ภารกิจฉันจะพังแบบนี้ไม่ได้นะคะ เอางี้แสดงว่ามันสว่างไปนะคะ มันเลยทำให้เราไม่เห็นควัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน location นะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นควันนะคะ ไม่ได้นะคะ รู้สึกผิดหวังมากๆ แต่ฉันจะต้องทำให้ได้ คราวนี้ลองเปลี่ยนเฟรมบ้างนะคะ เอาเฟรมในที่มืดบ้างนะคะ จะได้เห็นควันชัดขึ้นนะคะ ซึ่งพี่เอวาก็ตั้งกล้องไว้นอกบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็มีขยะโชว์ด้วยนะคะ แสดงให้เห็นความสกปรกที่ชัดเจนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำใหม่ อีกแล้วนะคะ ชีวิตนะคะ ภาพในกล้องก็คือยังดูโอเคนะคะ ยังดูดีอยู่นะคะ อาจจะดูหัวเปียกนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้อนมากแต่ดูสภาพครัวจริง ๆ กันดีกว่านะคะ ที่เป็น location นะคะก็คืออะไร มีใครให้รกกว่านี้ไหมคะ ดูสภาพนะคะ นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน เปิดเผยใน YouTube ที่แรกนะคะ โอ้โห สภาพนะ เฮ้อเศร้าใจนะคะ ขยะล้วนๆเลยนะคะ โอ้พี่วาเห็นที่ทำไอติม เดี๋ยวพี่วาทำไอติมกาแฟดีกว่า ทุกคนอยากกินไหมกาแฟโอริโออันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าโอริโอเยอะมาก ใครอยากดูกดใจมาสิหรือเม้นบอกก็ได้ แกดูสภาพฉันสิ TikTok ก็ต้องถ่าย รูปก็ต้องถ่ายนี่ที่อยู่ในมืออีกนะ YouTube ด้วยเอาสิรักฉันหน่อยสิกดติดตามฉันหน่อยสิ ได้ยินเสียงแก๊สปะก็คือตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเดือดปุ๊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 ดเลยนะคะปุ๊ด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 เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คก่อนว่า TikTok พร้อมไหม YouTube ตอนนี้กดอัดแล้วกล้องพร้อมนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาภายใน 3 นาทีในการเซลฟี่ให้สวยปังเวอร์ปังปุริเย่ปอกปอกนะคะ มาแล้วควันมาแล้ว อ่ะให้ดูตัวอย่างภาพคร่าวๆนะ มันก็จะมีแบบที่มีควันบ้าง ไม่เห็นควันบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ มันค่อนข้างจะขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงที่สว่างเกินไปมันก็จะไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่วาจะไปแต่งภาพและเลือกภาพที่สวยที่สุดให้ดู แต่เท่าที่ดูนี่ก็สวยทุกรูปนะ คือหมายถึงอะไรควันสวย ไม่หน้าฉันน่ะสวย เอาล่ะทุกคนนี่ก็คือเป็นตัวอย่างการถ่ายภาพแบบง่ายๆนะคะ ถ่ายภาพกับกาแฟอย่างไรให้แบบดูแพงดูน่ากินนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยกาแฟยังไงมันก็ต้องมีควันน่ะเพราะถ้าเกิดไม่มีควันก็คือต้องเป็นกาแฟเย็นนะคะแต่แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติใครที่แบบ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบคุณจะถ่ายงานที่เกี่ยวกับกาแฟ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีควันกาแฟให้กับลูกค้า มันก็จะทำให้งานของคุณน่ะดูแบบ ดูมีความแพงกว่างานชิ้นอื่น อันนี้ฉันชมงานตัวเองนะคะ ฉันชมงานตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ ไปดูใน TikTok นะคะ ก็คือเขาบอกภาพสวยมาก จริง ๆ ควันนี้คือแม่เรียกแล้วนะ แม่ที่อยู่ปากซอยเรียกแล้วนะ แม่นึกว่าไฟไหม้นะคะ ไปดูกันได้ ก็อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆในการถ่ายภาพนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ในการถ่ายภาพของตัวเองกันได้นะคะ แต่ว่าก็ยากนิดนึงนะ มันอาจจะต้องเสี่ยงแก๊สเสี่ยงไฟแล้วก็ต้องใช้ความไวหน่อยนะคะ แต่ว่า ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ